น้ำน้ำน้ำปลากระป๋อง อร่อย แซ่บไม่เผ็ดไม่เผ็ด เผ็ดหน่อยนึงอร่อยจริงจริงอร่อยจริงจริงดึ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 งปลากระป๋องดอตโต้พีหมอปลา
มากระป๋องดรพี
สวัสดีครับผมชื่ออนิวครับสวัสดีครับผมชื่อออโต้ครับวันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำปลากระป๋องวันนี้เราเราจะมาเมนูต้มยำปลากระป๋องกันนะครับกันนะครับไป
สวัสดีครับ
นี่ ปลากระป๋องดอตโต้พีหมอปลา
มากระป๋องดรพี
ปลา พริกพริกซุปก้อนอบก้อนรากผักชีรากชะพีตาไคร้ข่าข่า มะเขือเทศหอมแด
หอมแดง
งต้นหอมผักชีน้ำตาลมะนาว
ต้นหอมผักชี มะนาว
มะนาวน้ำปลา
มะนาว น้ำปลา
พริ
พริกเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำเลยนะคะ
ก เราจะมาลงมือทำกันนะคะ แรกเทน้ำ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 ปลากระป๋อง
แรก
อย่านำไปกั้นเกลา ต้มน้ำให้เดือดตามด้วยผักชีข้างกระเรียกกระเทียมไปนะคะร้อนร้อนร้อนหน่อยนึง
ต้มน้ำ
หอมแดงตามด้วยหอมแดงสาม สี่ ห้าเกลือเทศ แล้วก็ตามไป นี่ไงสก้อน โห เยอะเลยใกล้ไปแล้ว นี่ ทำง่ายๆใช่ไหมนิว นิวทำง่ายๆป้าป้าทำง่ายๆโอ้โห ว้าว หากินมาเริ่ม น้ำด้วยปากกาเป็นสีทองแล้ว มามาทีนี้เทเทปลากระป๋องมาค่ะ
แล้วก็มากระป๋อง
ปรุงรสไก่กระซอบน้ำปลา มะนาว
อืม
น้ำตาลตามด้วยน้ำตาลครับ พริกขั้นตอนสุดท้าย ต้มหอมผักชี มา แล้วก็ใส่ไฟ
ใส่ลูกใส่
หอม หอมไหม โอ้หอมเยี่ยม
เยี่ยม
ซากันนะคะชามจาน ว้าว เราติดไว้เลยใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวมาชิมกันด้วยนะครับ อร่อยแน่ต้องหอมไหม ตกตก ลองดมดิหอม รู้ละ ละลายไปไหนอะ มา
ก็ละลาย
จำไม่
ปลาปลาปลา
ยำ ยำยำยำ ต้มยำปลากระป๋องของเราเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะครับมาชิมกันเลยนะคะ
กินคำโตจัง
อร่อย แซ่บไม่เผ็ดไม่เผ็ดเผ็ดหน่อยนึง อร่อยจริงจริงอร่อยจริงปลากระป๋องดรพีได้ทุกอย่างจริงๆเมนูต่อไปช่วยกินด้วยนะคะให้ผมทำอะไรช่วยแนะนำด้วยนะคะให้ผมทำอะไรช่วยแนะนำด้วยนะคะ แล้วก็จะไปแล้วนะคะการทำต้มยำปลากระป๋องของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะด้วยนะคะสนใจสั่งซื้อ ต่อได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าห้าเจ็ดสองหกสองหนึ่งเก้าสี่หรือถ้ามีบอเพย์ได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย